นักสร้างบารมีต้องมีใจจดจออยู่กับการสร้างบารมีไม่ใช่ส่งใจไปในเรื่องอื่นที่ไม่เป็นสาระอันเป็นเหตุให้อาสวกิเลสเข้ามาอยู่ในใจต้องคิดอยู่ในใจตลอดเวลาว่าทำอย่างไรบารมีของเราจึงจะเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ดวงบุญในตัวเรานะ่ะจะขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆทำอย่างไรใจของเราจึงจะหยุดจะนิ่งหยุดนิ่งสนิทจนกระทั่งสามารถเข้าถึงพระธรรมกายได้ตลอดทั้งวันต้องคิดเป็นไปเพื่อการเพิ่มเติมบุญบาร,รมีให้กับตัวเองพร้อมกับทํำความบริสุทธิ์ หยุดใจให้ละเอียดเอาไว้เสมอส่วนการทำมาหากินนะั่ะเป็นเรื่องรองลงมาภารกิจกับจิตใจต้องไปด้วยกันจึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมในบทชัยยมงคลคาถาที่8พระโบราณอาจารย์ได้รจนาเอาไว้ว่า ทุกขาหาทิทฐิพุจเคนะสุทธัตธหัตถังพระมังวิสุทธิชุติมิตรทิปกาพิธานังยานาคกเทนะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตจสาภวะตุเตชยมังคลานิพระเจนสีผู้เป็นจอมมุนีได้ชน,นะปะกาพรมผู้มีฤทธ สำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณอันบริสุทธิ์มีสาราพิษคือทิฏฐิที่ตนถือผิดรัดรึงไว้ด้วยเทศนายานวิธีด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยยมงคลน,นั้นขอชัยยมงคลทั้งหลายจงมังเกิดมีแก่ท่านชัยชนะของพระพุทธเจ้าครั้งสุดท้าย เป็นชัยชนะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีชัยต่อพระกาพรมผู้มีความยึดมั่นถือว่าตัวเองนะ่ะเป็นผู้มีอายุยืนที่สุดสถานที่ของพรหมนี้นะ่ะที่ยงแท้ที่สุดแต่หารู้ไม่ว่ายังถูกพยาม,มารบังคับบัญชาได้เรื่องนี้พระพุทธองค์ทรงเล่า ให้พิสุสงฟังที่พระวิหารเจตวันลงทรง,งเล่าว่าเมื่อครั้งที่ทรงดูวาราจิตของพระกาพรมที่สวอยสุขอันเกิดจากระลสมาบัตเป็นเวลายาวนานนั้นมีความเห็นเป็นอย่างไรบ้างก็ทรงทราบว่าพระกาพรมเป็นมิจฉาทิธฐิมีความเห็นผิด คิดว่าพรมโลกเป็นที่เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่มีการจุติไม่มีการเกิดเป็นที่พ้นไปจากทุกข์คือคิดว่าพรมโลกหลุดพ้นจากวัตตสงสารแล้วเมื่อพระองค์ทรงทราบความคิดของพระกาพรมจึงไปปรากฏพระวรกายที่พรมโลกท,ทันทีเหมือนบุรุษ ที่มีกำลังเหยียดแขนและคู่แขนในเวลาอันสั้นพระกาพรมเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าสเสด็จมาแต่ไกลก็ทูลว่าท่านผู้นิรุทุกนานทีเดียวหนอที่ท่านไปเด้มาในที่นี้ท่านผู้นิรทุกข์พรมสถานที่นี้ทิ้งแท้มั่นคงยั่งยืน ไม่เกิดไม่ตายเป็นที่ออกจากทุกข์สุขที่ยิ่งกว่าพรหมสถานย่อมไม่มีพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนระก,กาพรหมท่านถูกอวิชชาคือความมืดครอบงำแล้วหนอเพราะท่านกล่าวสิ่งที่มีเที่ยงว่าเที่ยงแท้ที่จริงผู้ที่เกิดในพรบโรุ ยังมีเกิดแก่ตายไม่เที่ยงแต่ฉะไหนท่านจึงกล่าวว่าเที่ยงขณะนั้นมารผู้ใจบาปได้เข้าไปสิงพรมปาริสชาผู้หนึ่งทำให้ตกจน,นอำนาจขึงตนพรมท่านนั้นจึงกล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าดูก่อนพระองค์ขอพระองค์จะได้เบียดเบียน รุกรานประกาพรมพระกาพรมนี้นะ่ะเป็นเท้ามหาพรมผู้เป็นใหญ่อันคณะพรมทั้งหมดไม่อาจฝ่าฝืนได้เป็นผู้ยังสรรพสัตว์ไอเป็นไปในอำนาจเป็นผู้สร้างโลกเนรมิตโลกเป็นผู้ปรุงแต่งสัตว์เป็นผู้ใช้อำนาจเป็นบิดาของสรรพสัตว์ที่เกิดแล้ว และกำลังจะเกิดดูกรผู้เจริญสมณพราหมณ์ก่อนเป็นผู้ติเตียนดินน้ำลมไฟเป็นผู้ติเตียนเทวดาติเตียนพรหมว่าไม่เที่ยงเมื่อแต่กายทําลายขันไปต้องไปเกิดในอบายกันมากมายส่วนสมณพราหมณ์ผู้สรรเสริญ ดินน้ำลมไฟสันเสริญเทวดาพลมเมื่อตายไปแล้วก็จะเข้าถึงพรมโลกเพราะฉะนั้นท่านจงทำตามคำของประกาศพรม่าได้ฝ่าฝือน้ำนาจเลยเป็นเรื่องที่น่าทึ่งทีเดียวนะจ้าว่ามารตนนี้เนะี่ยมีความเพียรพยายามมาก พยายามขีดขวางพระพุทธองค์เรื่อยมาแต่งต่กคลั้งดิบรลองเสด็จออกพนวดก็ถูกพยายามมาตอนนี้เนี่ยเอาสมบัติจกักรพรรดิมาล่อแต่เมื่อเปลี่ยนใจพระองค์ไม่ได้ก็คอยหาทางกลั่นแกล้งหาทางขัดขวางเส้นทางการสร้างบารมีเรื่อยมาหรือแม้พระองค์จะได้ตรัสรู้ธรรมแล้วก็ตาม ก็ยังหาวกาตามรังควานอยู่ไม่ว่างเว้นในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันพญามารที่เฝ้าติดตามว่าวันนี้พระสม,มณโคดมจะไปโปรโดใครเราจะต้องไปขัดขวางเมื่อพญามารรู้ว่าพระทูตองทรงประทับอยู่ที่เมืองอุกทะที่ปาสุปคะ แล้วได้สำรวจดูว่าพระองค์จะเสด็จไปไหนก็เห็นว่ากำลังจะไปพรม,มโลกจึงคิดว่าพราะสมณาคโคดมกำลังไปพรม,มโลกเพื่อกลับใจของประกาพรมจึงคิดจะไม่ยอมให้ประกาพรมไปสวมนาจของพระพุทธเจ้าและคิดจะให้พวกพรมทั้งหมดต้องตกจจน,นำนาจของตน ไม่พรมก้าวล่วงพ้นวิสัยของพยาม,มารจึงปาฏิหารกายติดตามพระบรมศาสดาไปแล้วมายิงกับบางตัวอยู่ในระหว่างหมู่พรมเมื่อมารู้ว่าพวกพรมกำลังถูกพระบรมศาสดาชักนำไปสู่เส้นทางนิพพานจึงทําตนเป็นผู้ค้าชูพรม โดยการเข้าสิงพรมปาริสัชชาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่าเสียงที่กล่าวออกมระนั้นน่ะไม่ใช่พวกพรมแต่เป็นพระพรมถูกมารเข้าสิงและยังมังอาจมากโกหกพระองค์ผู้ซึ่งไม่มีใครสามารถทำให้หลงไหลหรือคล้อยตามได้ จึงบันเลอสีขนาดว่าแนมานเราเท่านั้นในพรหมโลกนี้ที่รู้จักท่านพวกพรมและบริษัทพรมอยู่ในอำนาจของท่านท่านคิดว่าแม้เราก็อยู่ในอำนาจของท่านหรือแต่ว่าเรานไม่ได้อยู่ในอำนาจของท่านหรอกฝ่ายพกาพรมก็กล่าวถึงความเป็นใหญ่ของตน อวดอ้างอิทธิฤทธิ์ของตนว่าไม่มีใครจะมายิ่งใหญ่เทียมเท่าตัวเองได้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเรารู้แล้วว่าท่านเป็นผู้มีอนุภาพมากดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ย่อมโคโจรส่องสว่างอยู่เท่าใดอำนาจของท่าน เป็นไปในพันจักรวาลเท่านั้นท่านย่อมรู้จักสัตว์ที่เลวและประณีตรู้จักสัตว์ที่มีอราคะและไม่มีอราคะรู้จักจักรวาลน,นี้และจักรวาลอื่นและรู้จักการมาและการไปของสัตว์ทั้งหลายดุจกรพก,กาพรมเราย่อมรู้ความสำเร็จ และอนุภาพของท่านแต่ท่านย่อมไม่รู้ไม่เห็นกายสามอย่างส่วนเราตถาคตทั้งรู้ทั้งเห็นทั้งกายทั้งสามอย่างคือกายอภัสระกายสุภกินหะกายวิหัพลาเราเป็นผู้รู้สูงกว่าท่านดูก่ระภกาพรหม กายหมูสัตว์ชื่ออาภัสรามีอยู่กายสุภกินหะและเวหพรามีอยู่ท่านเคลื่อนแล้วจากที่ใดมาอบัตแล้วในที่นี้ท่านมีสติหลงลืมเพราะความอยู่อาศัยมาน,นานเพราะเหตุนั้นท่านจึงไม่รู้ไม่เห็นกายนั้นส่วนเราเนือรู้เห็นกายนั้น ดูก่อนพรมเราเป็นผู้อันท่านเทียบไม่ได้แม้เพียงส่วนเสี้ยวหนึ่งแล้วเราจะเป็นผู้ต่ำกว่าท่านได้อย่างไรที่แท้เรานี่แหละเป็นผู้สูงยิ่งกว่าท่านเรารู้จักดินน้ำลมไฟรู้จักสรรพสัตว์เทวดาพรมอรุปพรมทุกชั้น เรารู้จักสิ่งเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตารู้จักนิพพานอันสัตว์ไปถึงได้ยากโดยความที่สิ่งทั้งปวงเนี่ยเป็นอมตะธรรมเราไม่ได้มีความยึดถือในสิ่งทั้งปวงไม่ได้มีความยึดถือแล้วว่าสิ่งทั้งปวงเป็นของเราเนื่องจากว่าแน่ดี ตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังไม่มาตัสสรุนั้นปกาพรหมได้บวชเป็นฤาษีเจริญกสินจนได้ฌานอยู่ในป่าเป็นเวลายาวนานแล้วได้ไปเกิดในเวหาพลาพรหมอันเป็นจตุตฌานภูมิมีอายุห้าร้อยกับแล้วถอยลงมาเกิด ในสุภากินหพรมภูมิด้วยอำนาจตัติยชานเมื่เสวอยสุขในพรหมชั้นนั้นแล้วต่อมาก็ถอยลงมาเกิดในอาภัสราพรหมด้วยอำนาจของทุติยชาติสวอยสุขในพรหมชั้นนั้นจนหมดอายุไขแล้วก็ถอยลงมาเกิดเป็นท้ามหาพรหมในปฐมภูมินั่นก็หมายถึงว่า พระกาพรมได้เสื่อมจากฌานที่สูงที่สุดตั้งแต่จะตุชฌานลงมาจนถึงปฐมฌานซึ่งมีอายุเพียงหนึ่งกับตอนที่เกิดใหม่ๆนั้นก็ยังระลึกถึงกรรมในชาติก่นกอนได้ว่าเคยได้ฌานอะไรไปเกิดที่ไหนตามมาเนื่องจากสเสวยสุขอันเกิดจากอารมณ์ของฌานสมาบัติ เป็นเวลาย,ยาวนานก็หลงอยู่ในฌานสุขทาให้เกิดสัสตาทิฏฐิว่าพรมโลกเป็นของเที่ยงยั่งยืนพบที่ออกจากทุกข์นอกจากพรมโลกนี้ไม่มีอีกแล้วเข้าใจว่าพรมโลกนี้แหละเพราะเสริฐที่สุดเห็นไหมจ๊ะว่าแม้กระทั่งพรม ที่ชาวโลกเข้าใจกันว่าเป็นผู้สร้างโลกนั้นนะ่ยยังหลงตัวเองและเข้าใจผิดไปได้ถึงเพียงนั้นความเข้าใจผิดเป็นอันตรายใหญ่หลวงทีเดียวพระพุทธเจ้าท่านถึงต้องไปแก้ความเห็นผิดนั้นส่วนว่าพระองค์ท่านจะแก้ไขประกาพรหมด้วยวิธีการอย่างไรนั้นวันพรุ่งนี้ เรามารับฟังกันต่อนะจ๊ะว่าพระกาพรมจะยอมเข้าใจไปตามความปจริงไหมจะยอมกลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิและหันมานับถือพระรัตนตรัยใหม่วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้พวกเราอย่าลืมการปฏิบัติธรรมมันทำใจให้หยุดให้นิ่งเราจะได้รู้จัก ความเป็นจริงของพรหมโลกจะได้ไม่หลงผิดหลงทางแต่จะดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตลอดไปท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนุยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัย เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทินธรรมกายเจดีมณีอนัอนต์นจักรวานอำนหนยสุขทุกสถานตราบนิพานถึงสุดแห่ง Starts the no